เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าว้าว ที่พาย โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม Slither dot io อือหืออันนี้เป็นการแข่งแบบออนไลน์นะครับ ก็ เจ้าหนอนน้อยตัวสีเขียว แหม เมื่อกี้กำลังเริ่มรายการเลยโดนกินไปเรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยเอาดักหน้ามันดักหน้ามันเลยเฮ้ยไม่มันรู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ครับ เฮ้ยตัวใหญ่นี่ไหมเฮ้ยตัวใหญ่นี่ไหมฟบอ๋อเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอือหือ <laughs> ตายเอง โอ้อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกแหม แค่นี้เองนะครับ รู้สึกว่าการจะเป็นที่หนึ่งนั้นมันยากยิ่งนักอุ๊ยจุ๊บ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  ไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่โป่งก็ให้เรียบร้อย ดูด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 ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยเราคะแนนแบบทันทีทันใดเลยอะ โหเราอยู่ที่อันดับร้อยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอหนอนตัวนี้เจ๋งดีว่ะ หนอนไม่เหล็กเหรอวะ โอ้จะอ้าวเลี้ยวไม่ทันอะไรวะเนี่ย โอ้โหนิดเดียวเองอะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเออ ฮ่าฮ่าฮ่า อาร์ ดี เอ็กซ์ แม่งสามหมื่น มันจะใหญ่เกินไปแล้วหนอนตัวขนาดนั้น ชูฟฟฟ อ๋อเวลาเร่งนี่คือมันจะ เสีย ตัวตัวเราจะเล็กลงครับโอ้ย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 อือหือสุดยอด ตัวใหญ่ขึ้นมาทันทีทันใด โอ้โห ทุยตัวเรายาวมากอะ่ะ ไม่เคยยาวเท่านี้มาก่อนเลยเนี่ย จะอือหือไอไอตัวเล็ก <laughs> โดนไอตัวเล็กดักหน้าอือหือนะ โหอุตส่าห์ใหญ่ได้ตั้งห้าร้อยแล้วแหม เฮ้ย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  ไอตัวนี้เหมือนจะแหลกครับ เหมือนจะนะเหมือนจะ อะไร snake snake ก็ไม่รู้เนี่ย เราก็พยายามกินไอ้พวกตัวไอ้เล็กๆไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลาแล้วก็เอาดักก้อย มันไม่เลี้ยว <laughs> แหมเมื่อกี้มันไม่เลี้ยวนะถ้ามันเลี้ยวสักนิดนะอื้อหือ สนุกเลย มีคนแนะนำมาบอกว่าให้อยู่แถวกลางๆแมปไว้นะครับเพราะว่ามันจะ อะไรเนี่ย คือมันจะแออัดมากนะครับ เราจะได้เล่นแบบสนุกสนุก อันนี้เป็นเวอร์ชัน Android นะครับเล่นในโทรศัพท์อ้าวพุ่งชนเราเฉยเลยนะครับ สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ อุ้ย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 โอ้โห มันมันเก่งจังวะ โอ้ยเรานี่กากไปเลยนะ อ๋อ เบส เบส เบสนี่เราได้ยี่ เอ้ย สองพันห้านี่หว่า โอ้โห ดูตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ไอตัวนั้นใหญ่มาก โอ้โห เฮ้ย มันจะใหญ่เกินไปแล้วนะ มันจะกินกันเองหรือเปล่า อ๋อ แล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ ไอตัวนั้นบอกไม่รอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปแจมนะครับ อันนี้เป็นเน็ต สามจี นะครับ บ้านผมไม่มี Wi-Fi นะครับ มันก็เลยดูกระตุกหน่อย เฮ้ย ดู ดูไอ้พวกนี้ ดูไอ้พวกนี้ อ่ะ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  เราก็เข้ามาในแวดวงการบันเทิงนะครับ ตอนนี้ <laughs> โคตรพ่อโคตรแม่ยาวมากเลย เอากะจะแซงมันไม่แซงอะ อะไรเนี่ย เอาใหม่ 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 เฮ้ย มีเช็ค skin ด้วยแหละ เฮ้ย เอาแบบไหนดี เอาแบบไหนดี เฮ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า มีเช็ค skin ด้วยครับ ไอ้ยะ อันนี้เป็นหนอนแบบมีลูก ลูกกระตานะครับ โอเคครับ พยายามขึ้นไปข้างบนครับ เพราะว่าแถวข้างบนนี่ฝูง people people ครับ เยอะมาก อ๋อ ไอ้แมวกัด นี่ โห ดูตัวนั้นดิ อย่างยาวเลย โอ้ย หลบ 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 เฮ้ย มีคนใจดี ว้า โอ้โห ไอ้ตัวนี้ทำไมมันยาวจังเนี่ย ไอ้ อาร์ ดี เอ็กซ์ หรือเปล่า โอ้โห ยาวมาก โอ้โห ชุบปุ๊บ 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 เราต้องพยายามอย่าเพิ่งตายนะครับ ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ มัน มันวิ่งได้อ่ะ พยายามเก็บกินไปเรื่อยๆก่อน โป้ง อ้าย มันแหลกนะครับ ผมจะเลี้ยวเนี่ยมันไม่เลี้ยวให้นะ ลองมาเล่นแบบ เอ ไอ ดูบ้าง เออ นี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย เอ ไอ ก็ใช่ว่าจะโง่นั้นนะ เอ ไอ นี่ก็แบบสุดยอดแห่งความ นี่เลย ฉลาด ไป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  เหยื่อของเรามาแล้ว โป่ง เอ้า <laughs> ตายเฉยเลย อะไรวะ แหม่เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตูมอ้าวไปชนเขาเฉยเลย นี่จะกากไปถึงไหนเนี่ยเฮ้อ โอเคตาสุดท้ายแล้วครับตานี้คือถ้าตายก็ตายเลยพอเลิกเล่น เลิกเล่นเลยนะถ้าตายแล้วเลิกเล่นเลยนะ นี่ นี่เราจะกินฟรีเยอะเลยครับ ตอนนี้เราก็เติบโตขึ้นเป็นหนอนตัวสีเขียวที่ยาวมาก อุ๊ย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  เอาแล้วครับเอาอุ้ย ตายเลยโอ้โห โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและรับชมกันนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อยนะครับมีประชุมมีอะไรเยอะแยะมากมายเวลาว่างไม่ค่อยมีนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปใหม่นะครับ โอเคสำหรับเกม Slither dot io วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย